สวัสดีนะคะ อันนี้คือ YouTube สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วใกล้สว่างแล้วนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราขับเครื่องบินมากัน เราไม่ได้อยู่ประเทศของเราเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ววันนี้เรามาชวนไลฟ์สดไป แต่ว่าอันนี้เป็นดือแจนรักทะเลบุญรักทะเลกลับรักทะเลดีเรายังไม่ได้มีวิดีโอส่วนตัวเลย เรามีวิดีโอส่วนตัวเมื่อ 8 ปีที่ผ่านมา เราก็อยากจะแบบเก็บบันทึกไว้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปให้ทุกคนดูว่าอะไรเงี้ย เอามาบันทึกไว้แบบ เอามาดูเฉยๆแต่เราบันทึกไว้แต่แบบเรายังไม่ได้พูดเลย เรายังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นอายุ 15 ปีเองอะ แต่เรามาแล้วนะคะ เราก็วันนี้เราอยากจะบอกว่า เอ๊ะ มีใครที่แบบว่ายังไม่นอนอีกนะ หรือว่ากินนมกันหรือยัง กินนมนอนหรือยัง กินอาหารดีๆนอนกันหรือยังเอ่ย แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเรานอนกันแล้ว แล้วเราแบบว่าทบทวนบทเรียนที่เราไปเรียนกันในใจมาหรือยัง เราถอดใจความกันหรือยัง การถอดใจความของการศึกษาปราจีนบุรีนะคะ พี่ดูแจนเรียนมาจากปราจีนบุรี การถอดใจความของการศึกษาทุกวันทุกวันของเราก็ถอดใจความว่า พี่ดือแจนเนี่ยเขาลำบากอยู่หรือเปล่านะ เขาไปนอนใต้ต้นไม้ที่ไหนเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาจะบอกอย่างนี้เลยนะ การถอดใจความของการศึกษาแต่ละวันก็จะทำให้เราร่ำเรารวยขึ้นนะคะ อย่างคนปราจีนบุรีอะค่ะ เป็นแบบคนร่ำคนรวยปราจีนบุรีเนี่ยเขาจะเรียนแบบนี้นะคะ อย่างดือแจนจบการศึกษาทุกอย่างไปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วค่ะ ก็ยังจะแบบว่าทบทวนใจความบทเรียนหรือยัง กินนมนอนกันหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย หนีพ่อแม่ไปเที่ยวกันหรือเปล่า อะไรเงี้ย คบเพื่อนเกินไปหรือเปล่า หรือว่าทำอะไรที่แบบว่าเด็ก เด็กๆไม่ควรไปทำอะไรหรือเปล่า อย่างแบบ ไปแอบรักกันบ้าง หรือว่าไปแอบคบกันบ้าง อะไรเงี้ย แอบหนีเที่ยวกันบ้างหรือเปล่า อะไรเงี้ย อันนี้ดือแจนก็มาพูดเฉยๆนะคะ แต่อันนี้ดือแจนบอกว่าชวนมาอยู่กันในใจกันดีกว่านะคะ มาอยู่ในใจกันเลย ทุกคลิป ทุกคลิป ทุกคลิปอะไรที่เขาลง YouTube ก็ดือแจนออกมาขอบคุณทุกคนที่เขาแบบมาพูดในเรื่องที่แบบว่ามาพูดเกี่ยวกับดือแจนนะคะ มาพูดที่เกี่ยวกับดือแจนบอกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังแล้วใส่หูฟังให้ฟังเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ทุกฟังทุกคลิปทุกคลิปชวนแล้วเขาก็บอกในใจว่าการคุยในใจเนี่ยช่วยพี่ดือแจนด้วยสิมันไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วนะตอนนี้มันไปอยู่ในปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันนอนใต้ต้นไม้หรือเปล่าใช่มันลำบากจริงๆเห็นมันทำตัวเงี้ยมา1เดือนใช่ ดือแจนทำกันมา1เดือนแล้วแต่การลงยูทูบทุกยูทูบเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะการทำยูทูบ1ชั่วโมงหรือก็30นาทีการถอดใจความของยูทูบก็คือถ้าเขาไปทำอิทธิฤทธิ์55ล้านบาทเขาจะได้ใจความว่า ช่วยน้องเอื้องดูดือแจนเขาด้วยนะเขาอยู่ที่สุขุมวิทซอยนานาอะไรอย่างเงี้ยเขาลำบากมากพี่ตำรวจอยู่แถวนั้นไหมพี่มีเงินสัก100บาทไหมมีเศษตังอะไรอย่างเงี้ยช่วยน้องเอื้องดือแจนเขาไปเถอะอะไรเงี้ยแต่น้องเอื้องดือแจนบอกว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วเป็นปีๆแล้วเราขอบคุณคลิปจากน้องปราจีนบุรีจากน้องจังหวัดนครสวรรค์น้องจังหวัดชาวอ่างทองนะคะที่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดือแจนเป็นคนที่ดือแจนถูกรังแกมากนะคะบอกว่า ดือแจนถูกรังแกเพราะว่าอะไรเขาจะเอาดือแจนค่ะ ดือแจนเป็นบุเรงหน่องรวมร่างกับสุพรรณกัลยามาเกิดนะคะ แต่บุเรงหน่องก็ไม่ได้เคยที่จะรับสนมเป็นพระสุพรรณกัลยาอะไรเงี้ย สุพรรณกัลยา 90,000 ปีไปแล้ว ไม่ใช่ ปีมะศก ปีมะเสง 400 ปีอะไรเงี้ย บุเรงหน่อง 86 ปีเอง ใช่ พวกเราเกิดใหม่กันหมดแล้ว เกิดมาพร้อมกับสนมเล็กที่สนมเล็กที่จะเอาเรานะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง สุพรรณกัญญานีบรรทายขีอะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอาเราไปทำเอาไปว่าเพราะว่าเขาอยากจะให้มีคนที่รู้จักเรา เพราะว่าถ้ายังเป็นสุพรรณกัลยา สุพรรณกัญญานีเขาอยากให้เราเอาเราไป บูชาอะไรเงี้ย ศาลเพียงตาก็เรานะคะ แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าเนี่ยเขาเอาไปเราไปทำแต่เราไม่ได้เป็นคนไทยแต่เราเป็นคนอิรักอิหร่านเราเป็นคนอิรักมาเกิดนะเราก็ไปอยู่อิรักแล้วค่ะ อยู่พาราณสีตอนนี้ค่ะ ก็ มาบอกมาเฉลยแล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไปในยูทูบมันไม่ใช่ความจริงค่ะ ถ้าพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย เรามาขอเปิดให้ฟังว่าเนี่ย เขาขอให้ช่วยใช่ไหม ช่วยดูใจทุกคลิปทุกยูทูบอะไรเลยอะ แต่อันนี้ขอขอบคุณน้องๆชาวจังหวัดนครสวรรค์อ่างทองปราจีนบุรีนะคะที่ช่วยพี่ดือแจนนะคะ พี่ดือแจนแก่แล้ว ผมงอกขาวหมดแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ขอให้ช่วยอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราโดนเปิดโซนผลึกนอกสู่ผลึกในจากยูมานะคะ 80,000 ล้านบาท 99 ภูเขาต่อ 1 ชาติ 1 ปางนะคะ เขาจะเอาพี่ ดือแจนไปทำเพื่อนนะคะ แต่ก็ขอให้ช่วยไปเถอะเพราะว่า เราพูดในใจตั้งแต่เราออกจากโรงแรมสยามแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดมาแบบลามกหยาบคายอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอีเมลเราเหลือแค่อีเมลเดียวนะคะ ใครจะช่วยเราได้ ใครช่วยเราได้ ให้เรากลับบ้านเหรอคะ ให้เรากลับบ้าน บ้านเรา คงจะดีเกินไปอะค่ะ เอาบ้านชาติปางที่แล้วมาคืนให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาขอบคุณเฉยๆ แต่จริงๆอะเราจะบอกว่าเราจะลองถ่ายคลิปไว้เก็บไว้เป็นแบบเป็นการโพสต์ยูทูบเห็นเขาว่าโพสต์ยูทูบมันก็โพสต์ง่ายๆนี่อะไรเงี้ย ใครเอาเรื่องเอาประวัติเรามาลงเนี่ย มันรู้ไม่จริงอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะรู้ว่า คุณเอาประวัติเรามาลงเนี่ย คุณรัก คุณเทิดทูน คุณกราบไหว้เราจริงเหรอ แต่ทำไมเราไปคอมเมนต์ในยูทูบของคุณของท่านแล้ว ทำไมคุณด่าเรารุนแรงขนาดนี้ว่าคุณจะไปเกิดไปตายเถิด คุณจะใฝ่ฝันเป็นเจ้าหญิงอะไรมาเกิด คุณก็เรื่องของคุณเถอะ อันนั้นประวัติเรานะคะ แล้วคุณเคยเกิดเป็นเราหรือเปล่าเรา คุณเกิดเป็นเรา ทุกคนเคยเกิดเป็นใครมา ทุกคนจำ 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 ทุกคนจำได้หมดเลยว่า คุณเคยเกิดเป็นอะไรมาอย่างน้อยก็2ชาติ2ปางแต่ว่า คุณ เราถามจริงๆว่าเอาประวัติเรามาลงยูทูบทำไมเหรอ เมื่ออดีตชาติอะ ครอบครัวเราทั้งครอบครัวเลยอะ คนเดิม ผัวคนเดิม ลูกคนเดิม เอาประวัติมาลงทำไม ส่วนตัวของเราเนี่ยประวัติลง เอามาลงมาก แต่เราก็ขอบอกขอบใจนะคะ เราไม่ได้ว่าเลย แต่บอกว่า ขอให้ช่วยเราไปได้เปล่าเราว่า เราบรรทายขีทุกสิ่ง บรรทายขีสุพรรณกัลยาบุเรงหน่อง ไดชิลิ่ง อะไรเงี้ย ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งนิยายปรัมปราก็ยังมีเรานะคะ นิยายปรัมปราทุกสิ่งทุกอย่างเทพเจ้าเป็นเราหมดว่า เขาเอาใจเรามาลงอะค่ะ คือเราเกิดมาปุ๊บ อายุ 26 ปี 27 ปี พอเราคลอดมาปุ๊บ เขาเอาใจเรามาทำเลยอะค่ะ แล้วประวัติไม่ได้เป็นความจริงนะคะ 1,000 ปีที่ผ่านมาประวัติไม่ได้เป็นความจริงเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ดือแจนก็ขอนอบน้อมนะคะ ขอนอบน้อมจริงๆ เรา ขอนอบน้อมทุกสิ่งทุกอย่างว่า จงอย่าไปเชื่ออะไรอะไรในโลกไซเบอร์ จงอย่าไปเชื่ออะไรนะน้องๆ จงอย่าไปเชื่อไปเชื่อไปเชื่ออะไรนะคะ ถ้าอยากจะเชื่อจะแบบเชื่อพี่ดือแจนะคะว่ามันคืออะไร อะไรคืออะไรนะคะ อย่างประวัติสุนทรโวหารบุเรงหน่องสุพรรณกัลยาเพียงตาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้จริงอะไรนะคะ ตัวจริงเขาเกิดแล้วอะไรเงี้ย เขาไม่ได้เป็นผีอย่างที่อะไรเกิดมาเลยนะคะ มีดีกว่านั้นมากมาย คุณดูถูกแล้วอะ ดูในยูทูบถูกแล้วอะ เพราะท่านเป็นคนที่ดีมากเลย เราก็เป็นสุนทรโวหารมาเกิดเหมือนกันค่ะ ถูกฆ่า 16 ปีในห้องชั้นใต้ดินนะคะ ตัดเนื้อตัดอะไรไป กินทุก 1 ปีนะคะ แต่มีเนื้อเนี่ยเท่า เล็กเท่านิ้วก้อยนะที่เอาไปกินนะ ไม่มากมาย ตื่นมามีเงินในบัญชี 1 999 แสนล้านบาท ท่านพ่อให้นะคะ เป็นคนระยองอะ แต่ช่วงนั้น 116 ปีเอง ท่านพ่อยังไม่ตายเลยนะคะ ท่านไก่ยังไม่ตายเลย แต่ว่าเขาทำเวลามาอยู่มาเกิดกันให้เพื่อรอลูกเราตายไป 6 ครั้งแล้ว สุนทรโวหารตายมาเป็นบุเรงหน่องตายมาเป็นสตีฟ เป็นเลไล แล้วก็มาเป็นฝน ฝนตายไปปุ๊บมีปัญหามาเอาบุเรงหน่องมารวมร่างกับสุพรรณกัลยามาที่พระเหมย เขาเห็นว่าเราเป็นใครเขาจับเราเป็นมเหสีใหญ่กับมเหสีเล็ก กับจักรพรรดิใหญ่บุเรงหน่องเลยเป็นผัวเมียกันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเกิดพาราณสีไปโตที่ปราจีนบุรีเรากลับอิรักแล้วค่ะ เรากลับประเทศเราแล้วค่ะ เพราะขอให้เราช่วยไม่ช่วยเรานะคะ เพราะว่าไม่ช่วยเรา เพราะว่าไม่ช่วยเรา อันนี้เอาจิตอิรักเข้าช่วยเราเป็นจิตอิรักมา2คืนแล้ว ไม่ช่วยเรานะคะ คือว่า จะมาช่วยเรา เราโดนตบก็โดนตบจริง ปี 7 เดือนเนี่ยเราโดนฆ่าทุกวันเลยอะไรเงี้ย เราไม่ใช่ไปเคยไปยุ่งไปอะไรเลยนะ เราปกป้องประวัติเราเฉยๆนะคะ เอาใจเรามาทำทุกคนมีการศึกษาทุกคนทั้งประเทศรู้หมดเลยการเอาใจมาทำ ทำยังไงนะคะ แต่เราขอให้ช่วย นี่เราอยากจะเทสอะไรเฉยๆ เราอยากจะเทสอะไรเฉยๆทุกสิ่งทุกอย่าง ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใหม่ได้ป่ะ เดี๋ยวเราไปขออัปโหลด เดี๋ยวเราไปดูหน้าเราก่อนว่าเราใน YouTube วันนี้เปล่าอะไรเงี้ย เรามาแต่มาไลฟ์สดอะไรเงี้ย เรามาถามว่า เอ๊ะ ทำไมวะ เราโดนบล็อกหมดแล้วอะ อีมงอีเมล แต่ไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวเราไปสมัครอีเมลใหม่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บคลิปเนี้ยไว้ดูอะไรเงี้ย ดูไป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 ดูดูเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เราจะไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆเลยว่าเราว่าเออมันก็ดีนะเนี่ยชุดนอนเราเสื้อชุดนอนเราอะไรเงี้ย ของทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ใช้อดีตชาติหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีอะไรเอาไว้พูดเราเก็บคลิปไปดูดีกว่า สบายแล้วจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาใหม่นะเดี๋ยวน้องดือแจนเดี๋ยวพี่ดือแจนมาใหม่นะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ จะสว่างแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องกลับเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วค่ะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดี๋ยว เราต้องกลับแล้ว ไปก่อนนะคะแค่นี้เดี๋ยวมาใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ